ไวมาเห็นเขาแล้ว และแล้วเฮ้ย
ไม่ใช่ไฟฟ้า เป็นอะไรมากหรือเปล่า เจ็บหรือเปล่าจ๊ะเจ็บหรือเปล่า สีมาละ
เอาแล้วครับเฮ้ย
อย่าทำร้ายพี่ศรีมาลานะพี่ไว พี่ศรีมาลาไม่ผิด
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย กับเด็กกับเล็กเธอก็ไม่เอาไว้ ลดความอิจฉาริษยาของตัวเองลงสักบ้าง เธอทำอะไรอยู่ ก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ฉันไม่มีอะไรต้องพูดกับเธออีกแล้ว ออกไปจากเรือนฉันเดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
เป็นอะไรไหมผู้ชม
อู้ว่าอย่างนะเจ้า
มาหาพี่ทำไมฮะ
อู้ว่าเฮือนนี้ เป็นเฮือนของแม่ศรีมาลา ข้าเจ้าจะอู้ให้ฟังใหม่นะ
เจ็บไหม
เฮือนนี้ เป็นเฮือนของผัวเฮาต่างหากเจ้า
แม่เจ้าสายฟ้า พ่อพายสุพลก็อยู่ตรงนี้ จะพูดจาอะไร ระวังปากไว้บ้าง ฉันบอกให้เธอ ออกไปจากที่นี่
กูบอกออก
ฉันบอกว่าให้ออกไป
ก็กูบอกว่ากู
เอาเฮ้ย ในเมื่อตกลงกันไม่ได้ต้องใช้กำลัง แต่เมื่อไวมาเห็นเขาแล้ว และแล้วเฮ้ย
ไม่ใช่ไฟฟ้า เป็นอะไรมากหรือเปล่า เจ็บหรือเปล่าจ๊ะเจ็บหรือเปล่า
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดเลยเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้น
คุณนาย
บอกพี่มาเดี๋ยวนี้
คุณนายต้องข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าไม่อยากจะอู้เลยเพราะถ้าเกิดว่าข้าเจ้าอู้ไป
พี่จะได้จัดการ บอกพี่มาเถอะ
มันจะเป็นเสนียดปากเจ้า
ไม่ต้องใส่ฟ้า อะไรที่มันไม่ถูกต้อง พี่จัดการ บอกพี่มาเจ้าเห็นอะไรบอกพี่มาเจ็บหรือเปล่า
ข้าเจ้า สายฟ้า
โอ้
ลงมาเยี่ยมเยือนแม่ศรีมาลาแต่ข้าเจ้าบอกขึ้นเลยนะเจ้า ว่าข้าเจ้าจะมาหันภาพบ้าตาบ้าใจเจ้า
แม่เจ้าสร้อยฟ้าเห็นอะไร
คุณพนาย
บอกพี่ได้ไหม
ข้าเจ้าสายฟ้า
เห็นอะไรล่ะจ๊ะ
หันว่าแม่ศรีมาลาเป็นโซ่กับพระชุมพรเจ้า
ฮะ
จริงๆเลยเหรอเจ้า
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงเจ้าข้าเจ้าหันเต็มสองตาเลยนะเจ้า
พี่ไว้
ข้าเจ้าอู้ความจริงกูอย่างเลยเจ้า
ระวังนะพ่อใบชุมพลรู้ไหม
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
คุณพนายต้องจัดการนะเจ้า
ขอบใจมากนะแม่เจ้าสร้อยฟ้า
ไม่เป็นไรนะน้อง
เจ้า
เจ็บมากไหม
ไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้พี่จัดการให้
นี่มันอะไรกัน แม่ศรีมาลา
คุณพี่
ฉันไม่ได้หลับนอนกับเธอเพียงแค่คืนเดียว เธอถึงกับ เล่นชู้กับไอ้พลเลยอย่างนั้นเหรอ
คุณพี่
จริงนะพี่
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เธอจะทำอะไร เคยนึกถึงหน้าฉันบ้างหรือเปล่า ฉันไปถึงจมื่นไวยวรนา ถ้าหากว่า ผู้คนแถวย่านบ้านนี้เขารู้ ว่าเมียเขาจมื่นไวยวรนา เป็นชู้กับไอ้พล รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น อัปรี บัดสีมาเถลิง
คุณพี่
เธอทำแบบนี้ได้ไง
ฟังน้องก่อนสิเจ้าค่ะ คุณพี่เป็นอะไรไป คุณพี่ก็เห็นอยู่ พ่อพายสุพลก็ยังเด็กเล็กนะ ทำไมคุณพี่ เชื่อในคำพูดของพระเจ้าสร้อยฟ้า แต่คุณพี่ไม่เชื่อน้อง ในความคิดของคุณพี่ จึงได้คิดอกุศลเช่นนี้ล่ะเจ้าค่ะ
ที่จริงฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอก แต่คนที่เห็นภาพ คือแม่เจ้าสร้อยฟ้า
ความจริงเจ้า
แต่มันไม่จริงนะคุณพี่
เธอจะให้ฉันเชื่อได้ยังไง
ไม่รู้เรื่องแล้วพี่ไว
ทำไมฮะ ในเมื่อเธอกล้าทำเรื่องแบบนี้นะ เธอยังไม่กล้ายอมรับอีกด้วย
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่เจ้าค่ะ
นะพี่
ทำไมไอ้พล
ผมไม่จริงนะพี่ไว
มันไม่จริงอย่างนั้นเหรอ มึงคิดจะเป็นชู้กับเมียกู
หนูไม่ได้เป็นชู้พี่ศรีมาลานะพี่
มึงทำแบบนี้ได้ไง ไอ้เด็กเมื่อวานซืน
เด็ก ใจไว้ไม่ได้นะเจ้า
พี่ไหม
แล้วน้อง
เจ้า
ไปนำหวายมาเดี๋ยวนี้
คุณพี่
ในเมื่อมึงทั้งสองคน
พี่ไว
ก่อเรื่องอัปรีบัติสีบัตเถลิงบนเรือนทุกกู
คุณพี่ฟังน้องก่อนสิเจ้าค่ะ
นี่คือสิ่งที่มึง
สีบันเถลิงเจ้า
จะต้องได้รับ
คุณพี่
กูจะเคี่ยนมึงให้หลังลายเลยอีสีมาละ
เอาแล้วครับเฮ้ย
อย่าทำอะไรพี่ศรีมาลานะพี่ไว พี่ศรีมาลาไม่ผิด
มึงคิดจะช่วยเมียมึงใช่ไหมได้
ไม่ใช่พี่ไวโอ๊ย
กูจะตีมึงนะกูให้หนักขาดนะ
พี่ไว้
อีไม้
น้อง นั่งลง
นี่มึงช่างกล้า มาอวดใหญ่ มึงแค่บ่าวไพร ทำอดสูง อวดดียกตน เอ่ยบนเรือนกู ไม่อายมาละหมูเอ่ยบางเรื่องมึง นี่ไง เธอเห็นไหม เป็นสีมาลา เลี้ยงไอ้พวกบ้าไพ่ จนเป็นเขาขึ้นหัวไปหมดแล้ว เธอจำไว้เลยนะ อีเมยอีเงาหัวขาด มึงรีบไปพ้นหน้ากูซะ ถ้ามึงทำกับกูแบบนี้อีกครั้ง กูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่ และพวกมึงทั้งหมด ถ้ากูไม่เรียกไม่ใช้ อย่ามาให้กูเห็นหน้า ไป
ไว้
จัดการได้แล้วนะ ไปทานยาดีกว่านะ นี่ตรงนี้ช้ำหมดเลย โอ้ เจ็บมากเลยเหรอ
พูดจบครับพาสร้อยฟ้าเดินตามไม่สน
ไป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  นี่ทายาให้นะ